นมัสการพระอาจารย์ครับ ผมและแฟนกำลังจะแต่งงานกัน อยากได้แง่คิดในการใช้ชีวิตคู่ครับ
พระอาจารย์ขอมอบคติธรรมสำหรับการครองเรือนและครองรักของคุณโยม โดยขอให้คุณโยมทั้งสองจงพิจารณาชีวิตคู่ของคุณโยมเปรียบเสมือนตะเกียบคู่หนึ่ง เพราะ 1. ตะเกียบที่เราจะใช้นั้นต้องใช้กันเป็นคู่ ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่สำเร็จประโยชน์ เช่นเดียวกันคุณโยมจะแต่งงานกัน ก็ต้องมั่นใจว่าคนที่เราเลือกจะแต่งงานด้วยนั้นเป็นคู่แท้ของชีวิตของเราจริงๆ 2. เวลาจะใช้ตะเกียบนั้นก็ต้องคีบให้พอดี ก็เช่นเดียวกันในการครองเรือนก็เหมือนกัน จะต้องให้อิสระแก่กันและกัน 3. ตะเกียบนั้นใช้แล้วต้องวาง เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนั้น บ่อยครั้งมักจะกระทบกระทั่งกันตามประสาลิ้นกับฟัน แต่กระทบกระทั่งแล้วก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยให้ลงและก็ปลงกันให้เป็น 4. อย่าใช้ตะเกียบผิดงานผิดหน้าที่เราแต่งงานด้วยกันก็เพราะหมายมั่นปั้นมือว่าจะร่วมกันสร้างชีวิตสร้างครอบครัว ดังนั้นอย่าปล่อยให้คู่สมรสของเรากลายเป็นคู่ซ้อม คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ การแต่งงานกับคนที่เรารักนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเหมือนการเลือกตะเกียบมาใช้สักอันหนึ่งในชีวิต ที่พอเลือกผิดแล้วก็วางได้ทันที ดังนั้นจะแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งจงใช้วิจารณญาณอย่างดีที่สุด
นมัสการขอบคุณครับพระอาจารย์